นะก็ ธรรมะบรรยาย ในช่วงเช้านะธรรมะรับอรุณ เราก็จะตื่นรู้กันเรื่องของอริยสัจแห่งจิต ในขณะที่เราตื่นนอนจนกระทั่งหลับ ดังนั้นเนี่ย ขอให้ ตั้งใจ นะฝึกเป็นผู้ สังเกต ไม่ฝึกเป็นผู้ทำ สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง เราจะเห็นอริยสัจแห่งจิตแต่เมื่อไหร่ที่เราทำ เราจะไม่เห็น นะทำเป็นไม่มีกิเลสเป็นต้นนะหรือว่าทำที่จะ เหมือนกับไม่มีตัวตน หรือหลงไปก็ตามนะคราวนี้ เรามาดูนิดนึงว่าในส่วนที่เราต่อเนื่องกันอยู่ก็คือเรื่องของ เนยยปฏิปทาแบบ ไหนเอ่ย ไม่พิสดารเกินไปไม่ย่อเกินไป เรากำลังคุยกันเรื่องของธรรมะของเทวดาสุพรหมเทพบุตรนะว่า พระพุทธองค์บอกว่าเราไม่เห็นความสวัสดีของสัตว์เลยนอกจากอะไรเอ่ย โยมแม่วันดี พยักหน้านอกจากอะไรเอ่ย จำได้ไหม
จำได้
อะไรเอ่ยสี่อย่าง
ก็หนึ่งก็ ปัญญาคือสัจจะ ไม่เข้า
ปัญญาก็คือนอกจากปัญญาเครื่องตรัสรู้ นอกจาก การสำรวมอินทรีย์
อินทรีย์
นอกจาก
ก็อนุปัก
การพาลความเพียร และ
ละ วาง
การสละวางทุกสิ่งทุกอย่างนี่อันนี้ของจริงนะตั้งใจจริงนะจำได้4ข้อ นะโยมยายบัวไปจำนะ ก็คือนอกจาก4อย่างเนี้ยจริงๆแล้วก็ครอบคลุมของเนยยปฏิปทาทั้งหมดนั่นแหละ พระพุทธองค์ไม่เห็นความสวัสดีของสัตว์เลยนะ ดังนั้นการที่เราใช้ชีวิตอยู่โดยที่ปราศจากธรรมะ4ข้อ พระพุทธองค์ตำหนิ จริงๆตำหนินะคือมันไม่มีความสวัสดีหมายความว่าขณะจิตสุดท้ายของเราเนี่ย1ชั่วโมงถึง1นาทีก่อนจากโลกนี้ไปเราจะเศร้าหมอง นั้นจึงทำให้เราจะต้องฝึกในการตื่นรู้ กับธรรมะเหล่านี้เรียกว่าตื่นรู้ในอริยสัจแห่งจิตใจของเราเอง ข้อที่1เราผ่านไปแล้ว นอกจากปัญญาเครื่องตรัสรู้คือสัมมาทิฏฐิ กรรมสกตาปัญญาและ อะไรเอ่ย และสัจจญาณ ก็คือการเข้าใจในอริยสัจรอบที่1สัจจญาณตรงนี้มี2ส่วนก็คือสัจจญาณแห่ง จิตก็คือผู้รู้อารมณ์ และสัจจญาณแห่งอารมณ์หรือผู้ถูกรู้สองอย่างนี้เรียกสัจจญาณดังนั้นหมายความว่า ถ้าเรามีความเข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรมสืบทอดกับความเข้าใจ อริยสัจแห่งจิตก่อน และอริยสัจแห่งจิตจะไปรู้อริยสัจแห่ง อารมณ์หรือขันธ์ห้า หรือสิ่งที่ถูกรู้ อันนั้นจึงทำให้ สิ่งที่เราผ่านไปแล้วนะคราวนี้มาดูข้อที่2คืออะไรเอ่ย นอกจาก อินทรีย์สังวรพระองค์ไม่เห็นความสวัสดีของสัตว์เลยถ้าไม่สำรวมอินทรีย์ อินทรีย์ในที่นี้คือทวาร ถามว่าขณะที่เราจะต้องสำรวมทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยอะไรเป็นปุพพภาค ของอินทรีย์สังวรคำว่าปุพพภาคก็คือ ส่วนแห่งเบื้องต้น นะเบื้องต้นของอินทรีย์สังวรคืออะไร ใครเดาใจถูก มันออกได้หลายหน้ามากเลยนะ โยมกุ้มบอกศรัทธาโยมแม่วันดีบอกอะไรนะ ศรัทธาเหมือนกันมีคนนอกจากศรัทธาไหม โยมตุ้ม เบื้องต้นปุพพภาคของอินทรีย์สังวร ตอบยังไงให้มันครอบคลุม
สังวรในศีล สังวรในศีล
สังวรในศีลเกือบละสังวรในศีลศีลสังวร
โยมก็คิดว่าสังวรในศีล
สังวรในศีลเพราะมันเกิดก่อนศีลเหตุใกล้นะศีลสังวรอินทรีย์สังวร ตอบยังไงให้ครอบคลุม อะไรเป็นเบื้องต้นของ การสมาทาน ก็ได้ นะ บอกแล้วว่ามันออกได้หลายหน้านะวันนี้จะเป็นหน้าไหนเนี่ยต้องเดาใจ เราจะได้มีความรู้ที่กว้างว่า สิ่งที่พูดเนี่ยเป็นพระพุทธพจน์เป็นสิ่งที่พระองค์แสดงเอาไว้ดังนั้นเรารู้หลายๆสมาทานก็ถูก แต่เพียงแต่ว่าสมาทานปุ๊บเนี่ยการจะเชื่อมโยงกลับเข้าไปหาอินทรีย์สังวรสมาทานก็เลยดูการเชื่อมต่อเนี่ยเราจะ ต้องคนเข้าใจแล้วอะถึงจะตอบว่าสมาทาน เพราะอะไรเอ่ย การสมาทานในอธิศีลนี่คือการสมาทานในอินทรีย์สังวร ถ้าศีลสังวรเป็นปุพพภาค เป็นเบื้องต้นของศีลใช่ไหม การงดเว้นทางกายวาจาเป็นต้นหรือวาลิตะจาริตะเป็นเบื้องต้นแห่งศีล หรือปาติโมกขสังวรก็เป็นเบื้องต้นแห่งศีล ของฐานะของพระภิกษุ ดังนั้นการสมาทานให้ยิ่งขึ้นไปก็คืออินทรีย์สังวรนั่นแหละนั่นก็เป็นเบื้องต้นเหมือนกัน นะ คิดว่าอะไรดี อาจารย์ตุโปะ ครอบคลุมเลยว่าอะไรเป็นปุพพภาคของอินทรีย์สังวร สัมมาทิฏฐิ โยมหมวยบอกศีลสังวรถ้าจะตอบให้ครอบคลุมอ่ะ เพราะว่าปัญญาเครื่องตรัสรู้คือสัมมาทิฏฐิ พระองค์ก็แสดงต่อคืออินทรีย์สังวรเห็นไหมว่า ถ้าเราเห็นความสัมพันธ์กันเนี่ยถึงแม้ว่าพระองค์ไม่ได้ตรัสเอาไว้ว่าการที่เราจะต้องสำรวมอินทรีย์เราจะต้องมีความเข้าใจ ในเรื่องสังสารวัฏเข้าใจเรื่องของอารมณ์ก่อนเข้าใจเรื่องนิมิตอนุพยัญชนะเพื่ออะไรเอ่ยหยุดการยินดีและยินร้ายที่เกิดขึ้นก่อน ของปุถุชนที่ยังไม่ได้เจริญสติปัฏฐาน นิมิตอนุพยัญชนะจะเป็นอาหารของอนุสัย อโยนิโสมนสิการในอารมณ์จึงเกิดขึ้นเร็วมาก เรียกว่าปริยุทธานะกิเลส คือหมายความว่าได้ปัจจัยคืออารมณ์ที่ตรงกับอนุสัย นิวรณ์จึงเกิดขึ้นและเราก็ตั้งตัวไม่ทัน ดังนั้นถ้าเราทำเป็นไม่มีกิเลสเราจะไม่เห็นนิวรณ์ ที่เพิ่ง เปลี่ยนฐานะ ปริยุทธฐานะคือเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยมันละเอียด เราจะมาเห็นตอนเขาเรียกวีติกกมกิเลสคือมันล่วงออกมาทางกายและวาจาทางสายตาที่เขม็งตึงกับคนอื่นเนี่ย มันล่วงออกมาแล้วนะกำลังเผาตัวเองและเผาคนอื่น ดังนั้นปุพพภาคถ้าตอบให้ครอบคลุมเราต้องดูจากอีกสูตรหนึ่ง อะไรเป็นอาหารของ ศรัทธา การฟังธรรมนะ การได้คบสัปปุรุษ จึงได้ฟังธรรม การฟังธรรมที่บริบูรณ์จึงทำให้เกิดศรัทธาศรัทธาที่บริบูรณ์จะทำให้เกิด โยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการที่สมบูรณ์ทำให้เกิด สติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ทำให้เกิด อินทรีย์สังวร
ยาให้ทำให้ มีสติ
ก็คือสติสัมปชัญญะทำให้เกิดอินทรีย์สังวรอินทรีย์สังวรที่บริบูรณ์ทำให้เกิด สุจริตสามสุจริตสามที่บริบูรณ์ทำให้เกิดสติปัฏฐานเป็นต้นดังนั้นจึงทำให้ปุพพภาคก็คือ สติสัมปชัญญะ ถามว่าสติคืออะไรสติขั้น ศีลที่เราฝึกศีลสังวรมาเพื่อให้ได้สติขั้นนี้แหละเพื่อการสมาทานในศีลสังวรเพื่อให้ งดเว้นได้ในวัตถุ พองดเว้นได้ในวัตถุเนี่ย ธีรสัญญาในการสมาทานการงดเว้นวัตถุหรือประพฤติในวัตถุที่สมควรประพฤติเนี่ยทำให้ สติเกิดขึ้น สติที่เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยสติจะเริ่มไปหยุดอะไรเอ่ย หยุดความยินดียินร้ายในการที่เรา รับอารมณ์ เกิดปริยุทธานะคนที่เข้าไปหยุดก็คือสติ ดังนั้นปุพพภาคหมายความว่าอินทรีย์สังวรจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าบุคคลนั้นอโยนิโสมนสิการในนิมิตอนุพยัญชนะหรือในอารมณ์ตลอดเวลา จะไม่มีการสังวรไว้ ดังนั้นหมายความว่าเราเองเนี่ยเราจะต้องมีการฝึกตั้งแต่ ปุพพภาคของศีลและปุพพภาคของปัญญา สติคือการหยุดหยุดก็คือต้องฝึกศีลสังวรสัมปชัญญะหรือปัญญาคือสัมมาทิฏฐิการฝึกก็คือ ปุพพภาคของปัญญาคืออะไร ปุพพภาคของศีลคือศีลสังวรนั่นแหละวาลิตะจาริตะปุพพภาคของปัญญาคืออะไร กรรมและผลของกรรมนะ เพราะว่าปัญญาเนี่ยอธิปัญญาคืออะไรเอ่ยก็คือการเข้าใจอริยสัจหมายความว่าบุคคลถ้ายังไม่มีพื้นฐานของจิตเรื่องของกรรมและผลของกรรมที่เป็นความดี ความดีสูงสุดคือเข้าใจว่าคนที่ทำไม่ดีกับเราเนี่ย คือเป็นไงเอ่ยเป็นคนที่น่าสงสาร และเราที่ดูเหมือนน่าจะสงสาร เป็น สิ่งที่ ควรแก่เหตุที่ตัวเองทำมา เราไม่ได้น่าสงสาร เขาน่าสงสารความเป็นจริงคือเขาจะต้องได้รับผลที่เขาทำอีก เขาเพิ่งเริ่มต้น ในเรื่องของที่จะต้องเป็นทายาทรับผลของกรรมของตัวเองแต่เรา สุดแล้ว สุดของกรรมเก่าที่ทำมาจึงสมควรนะ เราไม่ได้น่าสงสารเราเป็นสิ่งที่น่าจะต้องเข้าใจ มากกว่าน่าสงสารตัวเองนะเข้าใจตัวเองว่าสมควรแล้ว นะไม่มีเหตุให้สมควรโกรธในโลกนี้ ไม่มีเลยพระพุทธองค์ก็บอกว่าใครพูดไม่ ถูกการไม่จริงไม่อ่อนหวานไม่มีประโยชน์ไม่มีเมตตาพระพุทธพจน์บอกว่า ไม่ให้โกรธ เพราะสงสารเราและเข้าใจว่าถ้าเราโกรธ ความฉิบหายจะเกิดแก่บุคคลนั้นทันที นั้นจึงทำให้ปุปภาคของ อินทรีย์สังวรเป็น สติสัมปชัญญะซึ่งเป็นปุปภาคของศีลสัมปชัญญะเป็นปุปภาคของปัญญาคือกรรมและ ผลของกรรมดังนั้นจึงทำให้ตรงนี้เป็นการจัดระบบระเบียบนะ สติ จัดระบบระเบียบอะไร ศีลศีลสังวรจัดระบบระเบียบกายกับวาจาที่ไม่เรียบร้อย กายกับวาจาเราจะเป็นระเบียบ สัมปชัญญะหรือสัมมาทิฏฐิจัดระบบระเบียบอะไร จัดอะไรให้เป็นระเบียบ ใช่กรรมและผลของกรรมนั้นน่ะมันเกี่ยวด้วยอะไร การเห็นการได้ยิน อะไรที่เป็นระเบียบ นี่กายกับวาจาเป็นระเบียบด้วย ศีล ใจก็คือความคิดในเบื้องต้น เราจะต้องจัดการความคิดให้เป็นระเบียบได้ด้วย สัมปชัญญะคือสัมมาทิฏฐิการพิจารณาเรื่องกรรมและผลของกรรมนั่นแหละความคิดจะเป็นระเบียบ คิดเป็นไปกับอริยสัจนั่นแหละว่า ทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเพราะเรายึดในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเราคิดหรือหาสิ่งเหล่านี้ความคิดเราจะเป็นระเบียบมาก เราจะไม่ปรุงแต่งไปอะไรมากมายเยอะแยะหมดเลยคนนี้ไม่ดีทำไมทำอย่างนี้ แบบนี้ดีสิเธอต้องทำอะไรก็ตามมันเยอะมากนะนั้นการที่เราคิดเป็นไปกับสิ่ง ในการปรุงแต่งที่เป็นไปกับความสุขของเราอ่ะ จะทำให้ความคิดของเรานี่มันมากและเราไม่ไหว พอไม่ไหวเป็นไงเอ่ย บางคนก็ ซึมเศร้า บางคนก็ เครียดมากๆเนาะจนทำให้มีความรู้สึกว่าเรามันทุกข์มันเกิดขึ้นจากความคิดไม่เป็นระเบียบ ดังนั้นก่อนที่จะมาถึงอินทรีย์สังวรเนี่ยนะหนึ่งเราต้องจัดระเบียบกายกับวาจา สองเราต้องจัดระบบ ระเบียบความคิดให้ได้เพราะการภาวนาจะต้องวางความคิดเป็น นะถ้ายังพูดได้อยู่เนี่ยในเบื้องต้นก็คือต้องพูดแบบโดยระบบระเบียบและต้องวาง ใครที่มีความคิดที่เป็นระเบียบมาก จะวางความคิดได้ง่ายและมีฉันทะในการวาง ความคิด พอนึกออก
ถ้าเราไม่นึกถึงความคิดทุกข์มันก็ไม่มา
อะไรนะ
ถ้าเราไม่นึกถึงความคิด ทุกข์ก็ไม่มา
ถ้าเราไม่คิดทุกข์ก็ไม่มาไม่แน่โยมแม่ <laughs> โยมแม่มันดีเพราะว่าบางคนเนี่ยวางความคิดผิด คือหมายความว่าความคิดยังไม่เป็นระบบระเบียบเลย โยนความคิดทิ้งละ การโยนความคิดทิ้งแบบ เขาเรียก ไม่มีความรู้อะวางความคิดแบบ เห็นแก่ตัววางความคิดแบบโง่โง่โง่แบบไหน สักแต่ว่าเร็วไปหน่อยไม่มีเหตุอะไรเลยในการที่จะ ไม่มอง มีความรู้สึกว่าสักแต่ว่าก็คือไม่ยินดีไม่ยินร้ายคือหลงไปนะ หลงไปไม่ยินดีและไม่ยินร้ายเพราะ ความต้องการ จริงๆแล้วเนี่ยเราแค่มีสติเห็นความยินดี มีสติเห็นความยินร้าย และทำยังไง เมื่อมีความยินดีเกิดขึ้นความรู้คืออะไร ความยินดีนั้นเป็นเหตุแห่งทุกข์ หรือขณะที่ความยินดีเกิดขึ้น แล้วเรามีความยินดีพอใจก็พิจารณาเรื่องกรรมและผลของกรรมก็ได้ว่าไม่ต้องไปอิจฉาหรือไม่ต้องไปยินดีอยากได้ในเหมือนคนอื่นเขาเพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าวิบากไหนที่เราจะ ไม่เคยได้รับหรือจะไม่ได้รับอีกในอนาคตยกเว้นโลกุตตระวิบากหรือ ความเป็นพระบุคคลเนี่ยไม่มีเราต้องได้รับแน่นอนเพียงแต่ว่าเราเหตุปัจจัย นั้นจึงทำให้หรือเรายินร้าย สติเข้าไปหยุด พอหยุดแล้วเนี่ยความรู้คืออะไร เราทำมาเอง เราต้องได้รับ และที่เราทุกข์เพราะเรายึดในสิ่งที่ ในโลกธรรมเป็นต้น ดังนั้นการที่เราเข้าคิด มีสติและสัมปชัญญะในอารมณ์นั่นแหละจะทำให้กายวาจาเป็นระเบียบความคิดเป็นระเบียบ พอทุกนี้เป็นปุพพภาคของอินทรีย์สังวรถามว่าอินทรีย์สังวรอะไรเป็นระเบียบ ในเมื่อกายกับวาจาใจกายวาจาเป็นระเบียบใจหรือความคิดเป็นระเบียบอินทรีย์สังวรอะไรเป็นระเบียบ อะไรเป็นระเบียบ <laughs> เดายากนะ อะไรนะโยมแม่เมื่อกี้ ปัญญาเป็นระเบียบ อินทรีย์สังวรนั่นคือสิ่งที่เป็นระเบียบต่อมาก็คือทวารกับอารมณ์ คนที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นระเบียบเป็นยังไง เป็นไงเอ่ย เป็นคนที่สงบอินทรีย์สงบหมายความว่าไม่ซัดสายไปในอารมณ์เนี่ยทวารเนี่ยเราจะเห็นอาการปรากฏแล้วนะว่าคนที่มีระเบียบเรื่องของทวารเป็นยังไงเอ่ย อย่างเช่น พระอัสสชิ ท่านเดินไปเป็นไงเอ่ย พระอุปติสสะ พระอุปติสสะที่เป็นมานพเนี่ยก็คือพระสารีบุตรเห็นแล้ว เลื่อมใส เพราะทวารเป็นระเบียบ นะ พอทวารเป็นระเบียบอะไรเป็นระเบียบอีก พอทวารเป็นระเบียบอะไรเป็นระเบียบอีก อารมณ์ อารมณ์เป็นระเบียบคำว่าอารมณ์เป็นระเบียบตรงนี้แหละเป็นส่วนที่เราจะเริ่มวิภัชวิธีหรือแยกแยะอารมณ์เป็น คลองส่งน้ำอินทรีย์สังวรเนี่ยจะต้องมาจัดการความเป็นระเบียบของอารมณ์ การจัดการอะไรออกไปนิมิตและอนุพยัญชนะ การที่ อยู่กับ บัญญัติที่ใกล้สภาวะแม้ว่ายังไม่ถึงปรมัตถ์ ก็คือลักษณะของบัญญัติ ที่เราบอกว่าสัทธบัญญัติอัตถบัญญัติหลังจากที่เอาบัญญัติที่หยาบออกไปตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ไม่มีนอกศาสนาการจัดระเบียบอารมณ์ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในเรื่องของการจะเข้าถึงขันธ์ห้าเพราะเราปรุงแต่งมาจนกระทั่งไม่มีระเบียบเรื่องของอารมณ์เลยไปแต่นิมิตอนุพยัญชนะนิมิตอนุพยัญชนะ พอเราจัดการเรื่องของกายวาจาและความคิด ที่ไม่เป็นระเบียบแล้วเราจะเริ่มเห็นนิมิตอนุพยัญชนะคนที่เอาแต่คิด ในนิมิตอนุพยัญชนะจะไม่รู้จักนิมิตและอนุพยัญชนะ คนที่หยุดความคิดหรือวางความคิดได้จะเห็นนิมิตและอนุพยัญชนะจึงแยกแยะออกว่าไม่เอาสิ่งนี้ และมาถือกับบัญญัติที่ใกล้สภาวะและ เข้าสู่สภาวะคือนามรูปและเข้าสู่ ลักษณะของนามรูปคือไตรลักษณ์ และสามารถเอาพวกนี้ออกทั้งหมดโดยเข้าสู่พระนิพพานดังนั้นจึงทำให้อินทรีย์สังวรคือการจัดระบบระเบียบเรื่องของทวารและอารมณ์ นะพรุ่งนี้มาต่ออีกทีหนึ่งนะอินทรีย์สังวรเพื่อที่จะทำให้การตื่นรู้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเรารู้ปุพพภาคและรู้วิธีการจัดระบบระเบียบร่างกายและจิตใจหรือความคิด และจัดระบบระเบียบ ตาของเราเป็นต้นถามว่าตาของเราเป็นไงเอ่ยอย่าให้เหมือนงู นะ ซัดสายหรือว่า ในการที่จะไปหาสิ่งที่ลับๆเป็นต้นนะ แล้วก็พรุ่งนี้เรามาดู วิถีในชีวิตประจำวันว่าอินทรีย์สังวรเนี่ย จะเอาไปใช้อย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพ นะอนุโมทนากับทุกคน